วิธีสังเกตและรับมือเมื่อลูกๆโดนบูลลี่ บูลลี่นะคะก็คือการกลั่นแกล้งหรือว่าความก้าวร้าวนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งการใช้กำลังทำลายร่างกายกันนะคะ หรือการใช้วาจาค่ะทำให้คนที่ฟังเนี่ยเขารู้สึกแย่นะคะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบมากๆเลยค่ะ กับเด็กๆนะคะ โดยเฉพาะสภาพจิตใจนะคะ ส่งผลให้เด็กๆเนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ไม่อยากเข้าสังคม รวมไปทั้งมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีวิธีการสังเกต แล้วก็รับมือค่ะ กับการที่ลูกๆเนี่ยถูกบูลลี่จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะคือน้องจะมีร่องรอยหรือบาดแผลจากการถูกทำร้ายนะคะ หรือถ้าใครไม่มีบาดแผลเนี่ยก็จะอาจจะมีอาการเจ็บปวดทางร่างกายที่ส่งผลให้เห็นว่าน้องเนี่ยถูกทำร้ายมานะคะ ส่วนข้อที่2นะคะก็คือน้องเนี่ยจะไม่พูดถึงเพื่อนที่โรงเรียน หรือกิจกรรมที่ทำในโรงเรียนเลยนะคะ ส่วนข้อที่3นะคะน้องเนี่ยนะคะก็จะมีอาการเครียดค่ะที่หงุดหงิดมากขึ้น แล้วก็ส่งผลต่อพฤติกรรมที่ใช้ชีวิตในแต่ละวันเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่4นะคะน้องจะมีอาการซึมลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ยอมออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ส่วนข้อที่5ค่ะ คือน้องจะมีอาการปวดท้องเวียนหัวหรือไม่ยอมทานข้าวนะคะ เป็นที่ผิดสังเกตมากๆเลยค่ะ และข้อสุดท้ายคือข้อ6นะคะ น้องจะฝันร้ายบ่อยๆค่ะ แล้วก็มักจะปัสสาวะรดที่นอนด้วยค่ะวันนี้เรามีวิธีรับมือง่ายๆนะคะ มาบอกคุณแม่กันค่ะสำหรับข้อที่1เลยนะคะ คุณแม่ให้คุณแม่เนี่ยรีบไปคุยกับลูกก่อนเลยค่ะ หากว่าน้องเนี่ยบอกปัญหาเล่าปัญหามาให้คุณแม่ฟังแล้วนะคะ คุณแม่เนี่ยรีบไปคุยกับทางโรงเรียนเลยค่ะ เพื่อหาแนวทางในการรับมือต่อไปนะคะ ว่าจะแก้ไขปัญหายังไงค่ะ ข้อ2นะคะก็คือทำให้ลูกเนี่ยมีความภาคภูมิใจในตนเอง แล้วก็เห็นคุณค่าในตนเองนะคะ ก็คือการเสริม OQ ให้กับน้องนั่นเองค่ะ OQ เนี่ยนะคะก็คือความฉลาดในทางด้านการมองโลกในแง่ดีค่ะ หรือว่าคิดบวกนั่นเองนะคะ บวกกับคนที่รังแกเราเลยค่ะ เอ้ยไม่ใช่นะคะทุกคน อันนี้นะคะก็คือการมองในแง่บวกเพื่อให้ตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ แล้วก็ส่งต่อคุณค่านี้ให้กับคนอื่นค่ะ พอมีคนมารังแกน้องนะคะ น้องก็จะเชื่อว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นรังแกหรือว่ามาว่าเรานะคะ เขาก็จะมีภูมิต้านทานในตัวเองนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือให้วิเคราะห์ปัญหาต่างๆ ที่อาจจะส่งผลให้น้องเนี่ยถูกรังแกได้นะคะ อย่างเช่นการให้ของที่มีมูลค่ากับน้องไปค่ะ อย่างเช่น หนังสือการ์ตูน เกม แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือนะคะ อันนี้ก็อาจจะส่งผลให้คนที่มารังแกน้องเนี่ยสาเหตุมาจากการที่อยากจะแย่งของจากน้องก็ได้ค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือสอนให้น้องเนี่ยมีเพื่อนค่ะ อย่าให้น้องเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ เพราะถ้าน้องเก็บตัวคนเดียวอาจจะเป็นเป้าสายตาให้คนเนี่ยมารังแกหรือว่ามาบูลลี่น้องได้ ข้อ5นะคะก็คือการสอนให้ลูกเนี่ยมีความกล้าหาญค่ะ แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ อย่างแรกเลยนะคะ คือเราจะต้องให้ลูกเนี่ยไม่แสดงความกลัวออกไปค่ะ เมื่อมีคนมารังแกลูกนะคะ เพราะว่าคนที่รังแกเนี่ยเขาก็จะยิ่งได้ใจแล้วอาจจะเพิ่มเลเวลของการรังแกให้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ รวมไปถึงสอนให้ลูกเนี่ยมั่นใจที่จะบอกกับคนที่มารังแกว่า ให้หยุดทำซะอย่ามารังแกด้วยอารมณ์ที่นิ่งเฉยนะคะไม่ใช้ความรุนแรงตอบโต้เลยค่ะเท่านี้นะคะลูกของเราเนี่ยก็จะมี EQ หรือว่าความฉลาดทางด้านอารมณ์นั่นเองค่ะเห็นไหมคะว่าวิธีการเหล่านี้นะคะไม่ยากเลยค่ะเพียงแค่คุณแม่นะคะเข้าใจแล้วก็ใจเย็นค่ะรับมือกับสถานการณ์ให้ดีนะคะตรงนี้คุณแม่ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนค่ะ